เหรอ ชายที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากโลกอื่น แถมยังมีผู้ติดตามมาด้วย ท่าทางจะเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงพอตัว แต่ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่กัน วันนี้ต้องขอบคุณท่านที่กรุณาเดินทางมา ท่านจิโย เหรอ จิโย ทำไมถึงไปอยู่ข้างๆคนแบบนั้นได้ล่ะ วันนี้อากาศดีนะ
เจ้าค่ะ
ทำไมถึงได้คุยกันอย่างสนิทสนมขนาดนั้น มีความสัมพันธ์อะไรกัน ไม่ได้ยินอะไรเลย พอมาคิดดูแล้ว ช่วงนี้จิโยมีพฤติกรรมแปลกๆหลายอย่าง ช่วงนี้จิโย มักออกจากบ้านบ่อยๆ แม้จะกลับมาก่อนมื้อเย็น แต่ก็ไม่เคยบอกเหตุผลที่ออกไปเลย วันนี้ข้ามาซื้อของที่ตลาดที่ไกลออกไป กลับเห็นจิโยอยู่กับชายแปลกหน้าคนนั้นกลางวันแสกๆ หรือว่า จิโยกำลังนอกใจข้า บางทีนางอาจจะ เจอคนที่ดีกว่าข้าที่เป็นเพียงบุตรคนรอง ไม่สิ จิโยไม่มีทางทำเช่นนั้นแน่
ยินดีต้อนรับเจ้าค่ะ
รบกวนขอโซบะสองที่ด้วย
อ่ะท่านโอดะ
ไม่จำเป็นต้องคุกเข่าหรอก เอาน้ำชามาตามปกติเถอะ ดูจากปฏิกิริยาของคนในร้าน ชายคนนี้มีตำแหน่งสูงขนาดนั้นเลยเหรอ เชิญทานโซบะที่ท่านจิโยชอบตามสบายเลย
เจ้าค่ะ
อะไรกัน จิโยชอบโซบะงั้นเหรอ ข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลย ข้าจำได้เพราะเคยได้ยินท่านพูดก่อนหน้านี้นะ เคยคุยกับจิโยงั้นเหรอ ข้าแทบจะไม่เคยคุยกับนางเลยนะ
นั่นสินะเจ้าค่ะ
จิโยตอบกลับอย่างปกติ แต่เวลาที่อยู่ต่อหน้าข้า นางกลับตอบด้วยการพยักหน้าเพียงเท่านั้น ให้ตายเถอะฮะ ท่านโกดะนี่ช่างเป็นปัญหาซะเหลือเกิน ผู้ติดตาม คิโนสึเกะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นลูกนอกสมรสของท่านผู้สูงศักดิ์ แต่ถึงกับต้องเดินทางไปถึงแคว้นอื่น เพื่อพบปะกับหญิงสาวอย่างลับๆเช่นนี้ไม่น่าเชื่อ ฮะ แม้ว่าเขาอาจจะอยู่ในสถานะที่ไม่ว่าทำอะไร ก็อาจถูกละเว้นโทษได้ ชายผู้นั้นมีอำนาจถึงเพียงนั้นเลยงั้นเหรอ เฮ้ยใครวะเนี่ย ทำไมคนแบบนั้นถึงอยู่กับจิโยได้นะนี่ เรื่องที่เพิ่งได้ยินไปเมื่อครู่ ช่วยทำเป็นลืมไปเสียเถอะ ถ้าท่านโกดะรู้พวกเราคงถูกลงโทษ ขออภัย ท่านโกดะมาที่นี่บ่อยหรือขอรับ อ๋อ เปล่า เขาไม่ค่อยมาแถวนี้หรอก เว้นแต่เวลาที่มากับท่านจิโอ ถ้าเข้าใจแล้วก็ช่วยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับด้วยล่ะ ท่านจิโอ ขอยืนยันอีกครั้งนะ ตามที่ได้พูดคุยกันก่อนหน้านี้ ท่านยินยอมที่จะมีความสัมพันธ์อันดีกับข้าตามที่ตกลงกันไว้หรือไม่ ฮะ พูดอะไรนะ
เจ้าค่ะ
ฮะ บ้านนะ จิโยนะ อย่างที่คิด นางเป็นที่โปรดปรานถึงขนาดได้เป็นคนรักเลยหรือ ท่านจิโย เป็นอะไรไป จิโยนางคงจะ เกลียดข้าแล้วงั้นสินะ อ๋อ ไม่สิ บางทีอาจมีข้าคนเดียว ที่รักและคิดว่านางเป็นภรรยา จะจริงหรือ ไม่สิ ถ้าเป็นท่านโกดะ ก็คงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ นั่นสินะ อ๋อ ขอโทษด้วย ถึงแม้ว่าสิ่งที่เจ้าพูดจะเป็นความจริง และการลอบมีชู้เป็นความผิดร้ายแรง แต่ถ้าเป็นท่านโกดะแล้ว การปกปิดเรื่องนี้คงไม่ใช่เรื่องยากนัก กลับกันในกรณีเลวร้ายที่สุด เจ้าอาจถูกตัดหัวเพราะกล่าวความเท็จ เรื่องข้าน่ะช่างเถอะ ยิ่งไปกว่านั้น ท่านโกดะเป็นชายที่ดีหรือไม่ ฮะ ก็ เขาเป็นคนขยันและมีอัธยาศัยดี ถ้าเช่นนั้น ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้ ข้าขอตัวก่อน นี่ เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ขอบคุณที่รับฟัง เรื่องเมื่อครู่ โปรดลืมมันไปเสียเถอะ แล้ว หลังจากนี้ ท่านจะมาที่คฤหาสน์ของข้าหรือไม่
อะไม่สิ ข้าต้องกลับไปทำอาหารเย็นให้ท่านสามี
เจ้าจะมา ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
นี่ เท่าไหร่
เจ้าคะ
เอาเถอะ ไว้กลับมาแล้วค่อยถามจิโยดู แต่คู่แข่งผู้นั้น เป็นคนที่มีฐานะสูงส่ง เมื่อเทียบกับข้าคำตอบมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว พอมาคิดดู จิโยก็เอาแต่ยิ้มแบบฝืนๆเวลาอยู่ต่อหน้าข้า แต่เวลาอยู่ต่อหน้าชายผู้นั้น นางคงไม่มีความสุขที่มาอยู่ข้างๆข้าสินะ บ้าเอ้ย จิโย เรื่องของเจ้านะ ฮะ
ฮะ ท่านเมื่อกี้น่ะเหรอ ถ้าเป็นท่านนั้นเหรอก็ เขากลับไปพร้อมผู้ติดตามคนอื่นแล้ว
งั้นเหรอ ขอโทษที่รบกวนหลายครั้ง ไว้ข้าจะมาใหม่ เฮ้ย นี่ เจ้ามาหลังร้านหน่อยสิฮะ ขอโทษทีนะ เมื่อครู่ข้าจำเป็นต้องโกหกไปนิดหน่อย เพราะสถานการณ์บังคับ ว่าไงนะ ท่านโกดาไม่ใช่คนที่ซื่อสัตย์หรอก เขาเป็นพวกเจ้าชู้ตัวพ่อเลยละ เอ๊ะ เขาออกเดินทางไปตามแคว้นต่างๆ เพื่อค้นหาหญิงงามที่มีชื่อเสียง แล้วเรียกพวกนางไปยังคฤหาสน์แยก ก่อนจะทำให้พวกนางเป็นอนุภรรยาแล้วทิ้งขว้าง ข้าเคยเห็นหญิงสาวที่เพิ่งแต่งงานเหมือนกับท่านจิโยถูกใช้เป็นของเล่นมาก่อน พูดตามตรง ข้าเองก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับท่านโกดะเหมือนกัน ข้าว่าเขาก็น่าจะใช้เล่ห์เหลี่ยมสกปรกเพื่อครอบครองภรรยาของเจ้าด้วยเช่นกัน อย่างนั้นดอกหรือ ฮะ ข้ารู้สึกโกรธตัวเองที่ไม่สามารถเชื่อใจภรรยาของตนได้ ข้าไม่สมควรจะเป็นสามีเลย งั้นหรือ แต่เจ้าไม่ต่อยแรงไปหน่อยหรือ ขอบใจเจ้ามาก เพราะเจ้าข้าถึงตัดสินใจได้ ฮะ นี่ เดี๋ยวก่อน อย่าบอกนะว่าเจ้าจะไปที่คฤหาสน์เพียงลำพังนะ ไม่ต้องห่วง ไม่ว่าจะมีกี่คน ข้าก็ไม่แพ้ฝีดาบใครแน่นอน ไม่สิ เจ้าคิดว่าในคฤหาสน์มีซามูไรอยู่กี่คนกัน อย่าบ้าบินไปหน่อยเลย อะ ไม่สิ ไม่ใช่ว่าข้าจะไปช่วยนางหรอกนะ ฮะ เหมาะกับท่านตามที่คิดไว้เลยนะ ท่านจิโย ข้าได้ยินข่าวลือว่ามีหญิงงามในเมือง คุ้มค่าที่ได้ออกตามหาจริงๆ แต่ก็นะ แม้จะแต่งตัวสวยแค่ไหน แต่เดี๋ยวก็ต้องถอดออกอยู่ดี
อะ
หากขัดขืนสามีเจ้าไม่รอดแน่
ฮะ
ข้าสืบมาหมดแล้ว สามีของเจ้าเป็นบุตรชายคนรองของตระกูลยูอินามว่าโซจิโร่ หากข้าต้องการก็สามารถตัดหัวเขาได้อย่างง่ายดาย เช่นนั้นจะดีหรือ
เข้าใจแล้ว อยากทำอะไรก็เชิญ
<laughs> ฉลาดดีนี่ เข้าใจอะไรง่ายดี
แต่ว่า หากเจ้าแตะต้องท่านสามีล่ะก็ ข้าจะหักคอเจ้าซะ
เอ๋ น่ากลัวไม่เบาเลยนะ จะจับมันไว้เหรอ เกิดอะไรขึ้น ท่านโกดะ มีโจรบุกเข้ามาขอรับ มัวยืนทำอะไรอยู่เล่า รีบไปจับตัวมันมาเดี๋ยวนี้ เหรอ เจอตัวเสียที ไอสารเลวที่เล่นสนุกกับผู้หญิง ข้าจะลงทัณฑ์เจ้า ในฐานะโจรสาวผู้ผดุงความยุติธรรมเอง ใครกัน สาวงามผู้นี้
ฮ่าฮ่า